เห็นหน้าครู ดีกว่าไม่เห็นหน้าครูไหม อ่านให้ฟังเลยทั้งอันเนี่ย มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง คราวนี้ผมเคยบอกว่า paper เนี่ยมันเจ๋งจริงๆ แต่มันก็มี limitation เยอะนะครับ ที่เขาก็ disclose ออกมาเองว่ามันเป็น limitation ของเขาเนี่ย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นไงเขา มีสิ่งที่เรียกว่า ongoing work อยู่ 2-3 ประการ มาดูไอ้กราฟนี้กันดีกว่าครับ กราฟนี้น่าสนใจมาก เห็นหน้าครู ดีกว่าไม่เห็นหน้าครูไหม ไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยคือเห็นหน้าครูครับ คือมีหน้าคุณครูอยู่ตรงนี้ มีสไลด์ด้วย นะ นี่คือแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือสลับกันไปกันมาครับ บางฉากก็คือเห็นหน้าคุณครูทั้งฉากเลย แล้วสลับกันไป อันไหนที่คุณครูพูดถึงเนื้อหาในสไลด์ คุณครูก็หายไป แล้วก็เป็นเนื้อหาบนสไลด์ ส่วนไอ้เส้นสีส้มเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าเห็นสไลด์อย่างเดียว หรือเห็นหน้าจอการเขียนโค้ดอย่างเดียว คือเขามีวิชาสอนเขียนโค้ดด้วยไง โดยที่ไม่เห็นหน้าครู แกน x คือเวลาความยาวของวิดีโอ ส่วนแกน y ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ดู เปอร์เซ็นต์ที่ดูหมายถึงว่าวิดีโอมันยาว 100 นาทีเนี่ยดู 70 นาทีก็คือ 70% ถ้า 1.0 นี่ก็คือดู 100% 0.6 นี่ก็คือดู 60% ของความยาววิดีโอ ก็จะเห็นว่าเทรนด์ทั่วๆไปนี้ก็คือวิดีโอสั้นๆ คนก็จะดูทั้งหมด วิดีโอยาวๆ สัก 40 นาทีเนี่ยนะ โอ้โห 40 นาทีนะครับทำใจไว้ได้เลยครับ คนจะดูประมาณสักเนี่ยครับ 40 ถึง 70% ไม่เกิน 70% median นะ median หมายถึงว่าบางคนแน่นอนเด็กขยันเด็กเก่ง เด็กสนใจ ก็จะดูทั้ง 100% ก็มี แต่ว่า median ก็คือกลางๆนะ คนก็มักจะดูกันประมาณเนี้ยครับ ก็คือว่าถ้าเห็นหัวครูเนี่ยสลับสลับกันมาก็ได้นะ จะทำให้ engagement เนี่ยสูงขึ้นจริงๆ engagement ในแง่ที่ว่าดูวิดีโอยาวไหมนะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าวิดีโอมันสั้นๆ คนก็ดูเยอะกันอยู่แล้วนะ ถ้าวิดีโอไม่เกิน 6 นาที โอ้โห เฮ้ย อันนี้น่าสนใจครับ คุณจะเห็นหัวครูหรือไม่เห็นหัวครูก็ได้ คนก็ดูกัน 100% เท่ากันนะ ถ้าวิดีโอสั้นไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าครู ถ้าวิดีโอยาวกว่านั้นต้องเห็นหน้า อันนี้อย่างที่บอกครับ ข้อมูลไม่ได้เคลมว่า valid สำหรับผู้เรียนทุกกลุ่ม แล้วก็วิชาทุกวิชานะครับ แน่นอนถ้าจะทำให้มันเคลมได้ขนาดนั้นน่ะ คุณต้องทำยังไง คุณต้องทำการทดลองยังไง คุณก็ต้องเอาผู้เรียนทุกกลุ่มมาเรียนใน MOOC กันเป็นเวลายาวนานก่อนน่ะ แล้วก็ เก็บข้อมูลสำหรับวิชาที่หลากหลาย ซึ่งมันไม่มีไง มันไม่มีสถานการณ์ที่เป็นอย่างนั้นตอนนี้ แต่ผมว่าโควิด -19 จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ข้อมูลนี้มากขึ้นถ้าเราเก็บข้อมูล และถ้าเราขยันทำสื่อและขยันเชียร์แขกเชียร์เด็กให้มาเรียนกันมากพอ อีกสาเหตุหนึ่งนอกจากสาเหตุประชากรไม่หลากหลาย ที่ทำให้อันนี้ไม่ได้ valid ก็คือว่าวิธีการเก็บข้อมูลของเขาก็คือดูสิ่งที่เรียกว่า engagement เขาไม่ได้หมายถึง real engagement real engagement นี่แหละครับ real engagement คือดูแล้วอินแค่ไหน รู้สึกในจิตใจว่าเข้าใจมีส่วนร่วม active นั่งคิดตาม นั่ง reflect นั่งทำโจทย์ด้วยตัวเองคิดในหัว เถียงกับอาจารย์ในใจ สายตาลุกวาว engagement เนี่ย พวกนี้เขาไม่ได้วัด จะวัดยังไงเหรอ มันไม่ได้วัดกันง่ายๆ ก็เป็นข้อจำกัด คราวนี้นิสัยอย่างหนึ่งของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือว่าพอเห็น paper มีข้อจำกัดก็จะเอ้ยไม่ valid ไม่ต้องสนใจไม่ apply กับคนไทย โหผมว่า ทั้งนี้คุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เพราะว่าคุณไปดูข้อมูลอะไรมันก็ไม่ valid ทั้งนั้นแหละ ที่ตลกก็คือไอ้พวกคนที่บ่นว่า paper พวกนี้ไม่ valid แล้วก็ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องสนใจอ่ะ มันไปฟังพวกคนที่แบบว่าทำตัวเป็นแบบกูรูเป็นโค้ชการสอนอย่างเงี้ยนะแล้วแบบว่า โอ้ต้องสอนอย่างนี้ครับ ต้องสอนอย่างนั้นครับต้องท้ายประเทศโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ต้องสอนทำเหมือนรู้ทุกอย่างอ่ะ จริง ๆ แล้วคนพวกนั้นนะถามว่าขอ raw data ได้ไหม อาจจะมีนะ แต่ว่าไม่มีอ่ะมันก็มั่วเหมือนกันอ่านมาสองสามคำแล้วก็มาตีความต่อ best practice ของการเรียนออนไลน์เนี่ย absolutely จริง best practice จริงๆอ่ะมันไม่มีใครรู้ครับ มันเป็นสิ่งที่มนุษยชาติกำลังค้นหากำลังหาคำตอบกำลังศึกษาไปด้วยกัน แต่ best practice as of now จากข้อมูลที่เรามีอยู่ มันมีค่าจริง ๆ มันมีอยู่จริง ๆ และมันมีข้อมูลเชิงลึกจริงๆ อย่างเช่นไอ้กราฟเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในหลายกราฟที่เขาโชว์ มันมีอยู่จริง แล้วมันควรจะต้องศึกษาให้รอบคอบให้เยอะๆก่อน แล้วค่อยไปพยายาม form opinion ที่หลัง แต่อย่างน้อยคุณต้องรู้ก่อนว่าเออมันมีคนไปทำ study มาแล้ว ได้ผลมาประมาณเนี้ยครับ แล้วผลประมาณเนี้ยในเบื้องต้นอ่ะมันบอกว่าเห็นหัวดีกว่าไม่เห็นหัว แต่ไม่จำเป็นต้องเห็นหัวตลอดเวลา เฮ้ย นี่จะแค่ทดลองไลฟ์มันไม่ได้พูดจริงๆเอายาวไปแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาเล่าต่อแล้วกัน ในคราวหลังเอ้ยสนุกว่ะ ตอนนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย